เพื่อให้การทำคลองใหญ่ของของช่างที่ว่าจะทำคลองไรกวาม100ม้างร้อยเมตรไม่ต้องต้องบวกบวกบวกกันให้เป็นร้อยเมตรนะครับอย่าง <c oughs> ที่ที่เิด้ขของว่าีอย่างอย่างนี้ต้องทำนำแบบธุรกิจหลายรูปแบบทำาคลอง, <c oughs> องเล็กแต่ให้มันต่อกัน <c oughs> สามารถที่จะใช้น้ำไหลไปถึงทะเล <c oughs> ถ้าไปทำ ไปทําหูวบ้านที่ไหนจะต้องให้เผื่อให้น้ําไหลในบริเวณแถวนั้นให้ไหลเท่ากับที่เมื่อไม่มีน้ำอ,อันนี้เป็นเป็นหลักสําคัญเป็นสูตรซึ่งไม่มีในตําราฝรังแล้วก็นในทางเศรษฐกิจเราต้องบรรทุกมาแบกมาประมาณถึงนี้ก็เสียค่าขนส่งไม่ไม่นับถึงกำไรของใครอะไร ถึงเราพยายามศึกษาข้าวเนี่ยให้ปลูกให้ได้อื่นช่างข้าวต้องปลูกเพราะอีกอีกยี่สิบปีข้างหน้าประชากรจะถจะแปดสิบล้านข้าวจะไม่พอถ้าลดลดการปลูกข้าวไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเอยข้าวจะไม่พอเราจะต้องต้องซื้อจากต่างประเทศมันไม่ใช่เรื่องอะไรประชาชนคนไทยไม่ยอมใครนะ คนไทยนี่ต้องมีข้าวแม้จะข้าวปลูกในเมืองไทยสู้ปลูกในต่างประเทศไม่ได้เราก็ต้องปลูกอยู่ดีตัวนี้ต้องหยิบหยิบเราไม่เอาเราเลยแม้ใช้ไม่ได้เราก็บอกไม่เป็นไรขอน้ำออกรอน้เข้าไปใหม่เราปลูกใหม่เพิ่มสูงขึ้นมสูงสองเท่าเราโตแบบนี้เหมัน มันไม่เร็วลงมันดีขึ้นนะเราก็เลยบอกเอาทางอย่างนี้ที่ดินที่เราำัำแทนที่จะทำปีละครั้งปลูกข้าวปีละครั้งเราจะปลูกข้าวปีละสามครั้งเอาข้าวใส่ไปครั้งที่สาม,มก็หมายความว่าหลังจากเก้าเดือนมันขึ้นดี แล้วก็เดดินพักหน่อยแล้วก็ต่อไปปีต่อไปทำใหม่เรื่อขึ้นนี่นเหมือนเพืเอ่อมีทำทำเหมือนนี่มนมนมนไม่ได้เลีครวลงน้ำนี่มาลงมามากกว่าที่เราเะิระบายได,ได้แต่น้ำที่ลงมานี้จำนวนน้ำที่ลงมาหนี้ลบ จำนวนที่เราเลือกออกก็เหลือจานวนน้อยลงน้อยน้อยกว่าเดิมน้ำที่มีก็็ค่ขึ้นน้ำข้างบนหมดหมดแรงแล้วภายในสองวันสองวันสามวันน้นหมดแรงแล้วสองวันสามวันน้ํานี่เต็มน้ํานี่เต็มปล่อยน้ำนี่เต็มที่น้ําตรงนี้ก็เดือด